EP 2นะครับ มาต่อจาก EP 2ที่เพิ่งลงไปแรก ที่เพิ่งลงไป วันนี้เรามาต่อกันแล้วครับ กับวัดที่เดิมครับ ถ้าใครไม่รู้ว่าวัดอะไร ก็กลับไปที่ช่องผมแล้วกดลงไปเลื่อนดูคลิปที่ 2 ยังมี EP อยู่ ผมไม่ได้เขียนเป็น EP สิ นี่มารีวิววัดต่อนะครับ มีชิงช้าเด็กด้วย ป้าครับ ขอเล่นหน่อยครับ ขอลองเล่นดูจะสนุกนะ ขอนะครับ โอ้ย เสียง โอ้ย ลืม โอเค ผมได้ลาแล้ว เดี๋ยวผมไปสำรวจต่อนะ โอ้ย เกือบตกเลยครับ ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมพาไปดูต่อครับ อันนี้มันจะเป็นลานบัวเลยครับ เกี่ยวกับบัวแดง อะไรปะ อะไรครับปะ ขึ้นได้ปะเนี่ย กลัวตกจัง กลัวตกมากเลย ผมถอยออกมาดีกว่า
สีขาวน่ากลัว
บัวโคตรสวยเลยครับอ่ะ ไปดูพญานาคสองตนกันนะครับ ไปดูพญานาคกันนะ EP ที่ 2อาจจะไม่ยาวนะ เพราะรีวิวกันเสร็จแล้ว เดี๋ยวอีกไม่มากก็จะจบนะ เป็นวัด เป็นคาถาบูชา ปู่ศรีสุทโธ ย่าศรีปทุมมา เป็นบทสวดของคาถาบูชา ของจำนวนเงิน 5,000 บาท พญานาคสองตน โอ้ย มองไม่เห็น มองไม่เห็นครับ สองตนนะครับ สวยมากเลยครับ นี่คือเรือหงส์ที่ผมเพิ่งไปชมมาจากคลิปแรกครับ วัดนี้ก็สวยนะครับ สวยมากเลยครับ แล้วก็ธรรมชาติเน้นๆครับ ตรงนั้นนะ ธรรมชาติ พวกเกี่ยวกับ เป็นต้นนั้น โอเคครับ จบแล้วครับ รีวิวเสร็จแล้วครับ บ๊ายบาย